สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนค่ะ เนี่ยค่ะ คือหน่อไม้ที่ป้าบัว ฝานเนาะฝานเป็นแว่นๆเป็นไผ่ตรงค่ะ อ่อนๆค่ะ ฝานเป็นแว่นๆแช่ไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้ตอน3 โมงเช้าเนาะแล้วก็วันนี้2 โมงเช้าป้าบัวก็เอาออกจากน้ำค่ะนี่ค่ะ เนี่ยค่ะอ่อน อ่อนโดเดะโดเดะแบบนี้อ่อน ไม่มีความขื่นความขมอะไรแล้วค่ะ รสชาติ กรอบๆจืดๆเปรี้ยวนิดๆค่ะนี่ เราแช่น้ำแบบนี้คือเอาน้ำหืนออกแล้วก็เวลาเราค้าวเกลือมันก็จะ ทำให้หน่อไม้ไม่แตกค่ะ ทำแบบนี้เราทำไว้แกงกะทิแกงส้มค่ะ อันนี้เป็นน้ำซาวข้าวค่ะนี่น้ำใสๆค่ะเราเอาน้ำใสๆของเขา ทำหน่อไม้ดองอันนี้เกลือเม็ดค่ะนี่เกลือเม็ด ป้าบัวซื้อมา2ถุงถุงละ12 บาทนี่เกือบเต็มกระปุกค่ะนี่ อุปกรณ์ที่เอาไว้ใส่ก็นี่ค่ะ กระปุกค่ะนี่กระปุก ใส่กระปุก อ้าว เราก็เอาเกลือใส่กันเลยเนาะ เกลือใส่เลยค่ะ หน่อไม้ดองเค็มมากก็ไม่อร่อยค่ะอ้าวนี่3กำมือเนาะ แล้วก็ค้าวแบบนี้ค่ะ ค้าวเบาๆ เนี่ยค่ะ ค้าวเนาะไม่ใช่คั้นเนาะนี่ค่ะ เพื่อจะไม่ให้หน่อไม้แตกค่ะนี่ออกจากกัน อ่อนโดเดะโดเดะ เนี่ยค่ะ เราทำกินเองเราไม่ได้ใส่สารอะไรเนาะเรารู้อยู่ว่าเราใส่อะไรไปบ้าง ถ้าเราไปซื้อข้าวนี่ก็จะเป็นเจอหน่อไม้เก๋เนาะแล้วก็ใส่สารฟอกขาวด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ที่ขาวๆนะสารฟอกขาวนะคะ นี่ เราทำกินเอง นะคะ ซาวค่ะ เกลือใส่3กำมือแล้วเดี๋ยวป้าบัวจะใส่อีก นะคะเพราะว่าป้าบัวเอาน้ำ3แล้ว3แล้ว4แล้วอ่ะขอ5เพราะว่าเวลาเอาน้ำซาวข้าวใส่ป้าบัวจะไม่ใส่เกลืออีกนี่เอาความเค็มในนี้พอค่ะ เนี่ยค่ะ ความเค็มซึมเข้าไปในหน่อไม้แล้วนะคะนี่ กะประมาณก็คือเราประมาณด้วยมือของเราแล้วก็ด้วยตาของเรานี่แหละค่ะนี่ ค่ะ น้องชวินยอง Channel ถามว่าป้าบัว หน่อไม้นะเอาเกลือใส่พร้อมน้ำซาวข้าวใช่ไหม ทำแบบนั้นก็ได้ค่ะแต่มันว่ามันจะโอก็คือว่า คนบ้านนอกเราว่ามันโอเนาะมันจะเป็นโตโต <laughs> เป็นโตโต แต่ทำแบบเนี้ยคือ เราให้ เกลือซึมเข้าไปในเนี่ยค่ะหน่อไม้เนาะนี่ เกลือซึมเข้าไปหน่อไม้แล้วก็เอาน้ำซาวข้าวแต่ก็ต้องเอาน้ำใสๆของเขานะคะ น้ำใสๆของเขา ป้าบัวซาวข้าว ก็เทไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วค่ะ เก็บไว้นี่ซาว ให้เกลือซึมเข้าไป เกลือเราก็กะเอาประมาณตามหน่อไม้นั่นแหละค่ะ นี่ ซาวเห็นไหมไม่แตกเลย หน่อไม้ไม่แตกเลยค่ะนี่ เพราะว่าเราเอา น้ำหืนของเขาออกแล้วทำแช่ให้เขาอ่อนแล้ว เนี่ยค่ะ เวลาจะกินเราจะมาแกงมาอะไรนี่เราก็เอามาล้างนะคะล้างให้สะอาด แล้วก็มาต้มค่ะ ต้มให้ความ เปรี้ยวมันจะเปรี้ยว ความเค็มออก แต่แบบว่าใส่น้ำซาวข้าวเนี่ยป้าบัวชอบเพราะมันหอม มันหอมดี หอมน้ำซาวข้าว เขาว่ามันจะเปรี้ยวเกิน เปรี้ยวเราก็ต้มน้ำเปรี้ยวให้มันออกสิคะต้มน้ำเปรี้ยวล้างให้สะอาด นะคะ ซาวให้เกลือละลาย นะคะ ป้าบัวทำขายก็แบบนี้นะคะทำแบบนี้แหละแล้วทีนี้ มันก็จะมีป้าบัวทำขายไปทำใส่ขวดค่ะใส่ขวดน้ำเล็กๆลูกสาวสั่งขวดน้ำมาให้ขวดน้ำก็แพงๆนะคะขวดละ4 บาท ป้าบัวไปขาย10 บาทก็ มันก็ได้น้อยเนาะ ได้กำไรน้อย บางขวดก็จะมีดำบ้างเป็นบางขวดแต่ก็1 ใน 10อะ1 ใน 10 1 ใน อย่าง100 ขวดนั่นก็จะดำอยู่สักขวด2 ขวดมันจะมีดำค่ะดำอยู่ นี่ค่ะ ซาวให้อ่อนๆค่ะ ใส่เกลือไป5 กำมือ ทำอาหารก็ตามรสมือเรานี่แหละรสมือรสปากเรานี่แหละ เนาะ เมื่อก่อนป้าบัวก็ทำอะไรไม่เป็นหรอกทำปลาร้าก็ไม่เป็นทำหน่อไม้ดองก็ไม่เป็น ก็ไปเป็นแม่ค้านี่แหละค่ะเป็นแม่ค้าตลาดนัดนี่แหละ ก็ถามเพื่อน เพื่อนก็บอกว่าอุ้ยจะยากอะไร นะบัว ก็แช่น้ำหืนออกแล้วก็ซาวเกลือ แล้วก็เอาน้ำใส่ แค่นั้นแหละ งั้นแหละป้าบัวก็เลยมาทำขาย ทำหน่อไม้ตอนนั้นทำขายอยู่เป็นไผ่กิมซุง หน่อไม้อันนี้เขาไม่นิยมทำขายเพราะว่าอะไรเวลาแกงแล้วเขาบอกว่ามันไม่เด้ง มันอ่อนยังไงมันอ่อน เขาชอบเอาหน่อไม้ซาง หน่อไม้ป่า ตักใส่ถุงแล้วมันเด้งเขาว่ามันเด้ง มันเด้งมันฟู ใส่ถุงแล้วมันเด้งมันฟู อันนี้ใส่ถุงแล้วมันอ่อนอ้วยั่ว มันดูไม่ขึ้นถุง แล้วก็มันเหลืองเขาบอกไม่ค่อยนิยมทำกัน มันอ่อนแล้วก็มันเหลือง เนี่ยค่ะ นี่ ละลายหมดแล้วใช่ไหมนี่ อ้าว เกลือละลายแล้วอ่อนแล้ว ใส่กระปุกเลยค่ะ ใส่กระปุกเลย ใส่กระปุกก็กดลงไปนะคะ ใส่กระปุกก็กดลงไป อันนี้ป้าไม่ได้กดตั้งแต่ที่แรก ทำไว้ค่ะ เมื่อเราอยากกินแกงหน่อไม้ดองเราก็จะได้มีของเรา เมื่อก่อนนี้ป้าบัวไม่มีโกหน่อไม้ หน่อไม้ก็จะเป็นหน่อไม้ป่า ทำก็ทำไม่เป็น อยากกิน อยากกิน อยากกินแกงหน่อไม้ดอง ก็ไปขอเขาเนาะ ขอเราก็ได้แค่ครั้งเดียว เราจะไปขออีกก็เกรงใจเขา อันนี้เป็นน้ำเกลือนะคะ น้ำเกลือ น้ำเกลือ ดูเกลือ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ต้องไปล้างให้ ล้างขวดล้างกระปุก แล้วก็เติม น้ำซาวข้าวลงไป เนี่ยค่ะ ความเค็มมันก็อยู่ในนี้แหละ นี่ กดลงไปให้แน่นๆนะคะ นี่ เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว คือป้าบัวเอาน้ำใส่ให้มันท่วม คือไม่ให้หน่อไม้มันลอยพ้นน้ำนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ หน่อไม้ดองเนี่ยค่ะ ทำไว้กินเนาะ นี่ ปิดให้แน่น มันไม่มีแก๊สนะคะ เพราะว่าเราแช่น้ำหืนออกแล้ว แก๊สออกหมดแล้ว นี่ เดี๋ยวก่อนป้าบัวจะให้ดู เดี๋ยวป้าบัวขออนุญาตถอดถุงมือก่อนนะคะ เพราะว่าเขาเค็ม เนี่ยค่ะ ป้าบัวก็จะเอาไว้ข้างล่างแบบนี้ เพราะว่ามันหนัก <laughs> เนี่ยค่ะ เป็นหน่อไม้ดองของป้า นี่หน่อไม้ดอง อันนั้นเป็นเส้น เดี๋ยวป้าจะให้ดูอันเป็นเส้น นี่ค่ะ อันนี้เป็นเส้น เอาไว้ซุป ไว้ยำ นี่ อันนี้เป็นแผ่นไว้แกงกะทิ นี่ค่ะ อันนี้เกลือ เอาไว้นี่ เกลือ อันนี้ขวดโหล ถ้ามีอีกก็ทำอีก ทำไว้ค่ะ เวลาลูกมาก็จะได้เอาไปกิน ลูกสาว เนี่ยค่ะ ไปกินที่ทำงานค่ะ เนี่ยค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะคะ คลิปนี้ป้าบัวก็พาเอาหน่อไม้ใส่เกลือ ใส่น้ำซาวข้าว เก็บไว้กินค่ะ เก็บไว้กินนานๆเนาะ เราทำไว้เนี่ยค่ะ จ้า ป้าบัวขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ